ทุกคนท่านวันนี้จะมาทำตูมสี่อันกันเลยไปดูกันเลยดูเลย โอเคเลย โอเค เปลี่ยนเมทานแล้ว ตูมที่หนึ่งตูมทอนตูมที่หอนตูมเท่ารวมตูม จุดนักพนันเลย ทำเรียบร้อยแล้ว ตูมที่หอนทำตูมที่สามอยู่ตรงนี้ เลย ดูที่สีขาว เป็นมีพันเท่า เอ้าอะไร พร้อมแม่เลย อันดับแรกอยู่ตรงนี้เลย อยู่ด้าน อันนี้ แมทเต็มอื่นๆ ประตูพร้อมร้อย เอ้าอะไร เลย อันนี้จุ่มเอ้ยใส่ชุดทีเวมาดีเป็น ที่เราเทเลย โอเคเลย เพื่อนทำเพื่อนทำ เพื่อนไหน พาววัต วิทวาเด้เทิน อันนี้สแตมพาวเวอร์ถอนเอาตรงนี้ แต่นั้นมีจำแพนลูก กับ ที่ เอ้าอะไร กระโดดพร้อมเหมือนเดิม เอาอะไร อีเหี้ย ใส่ชุดเมทัลมาวันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ เลย มีโดมทีอันได้แต่โดม เอ้าอะไร โอเค อันนี้เติมตัวที่นภนาเลย เขียนที่หลานเลย น่าแต่ปีหน้ากับปี 5เอ้าอะไร อีกเนี่ย มัน เค ถือ โอเคเลย เอาอะไร โอ้ยพร้อมเลยทำนาง โอเค ต่อไปเลยถ่ายรูปเฟท่อน ใช่ เอาอะไร อันนี้สแตน ที่ซีทีสแตน ผมวิธีจะโดดทูหนึ่งจะโดด อันนี้ ฮ่าฮ่า ไปใต้โดมแม่โอ้ย อะไรใต้โดมพร้อมเหมือนเดิม จะโดดรับ ผู้ทนท่านทับเจอไหมจะโดดพร้อมทำไม พร้อมคือมันตวนพร้อมเพื่ออะไร พร้อมนี้คือเป็นจะโดด โอ้ยเดินไม่เลยใต้โดม ได้โดมแล้วโดมที่สองเลย จะโดด โอเคเลยโดมที่หนึ่ง ถามเลยต่อไปโดมสุดท้ายเลย โอเคโดมสุดท้ายน่าจะต้องผู้ชนะเลย โอเคเลย โอเคเลย นี่ทีอะหนอถึงเนี่ย อุ้ย มันนี่ เอ้ยไปทำไมอีก มือไม่ให้โดน อย่าไป เชย ตรงที่มี เอาชื่อ เสีย เพีย เช ตา โดดเดี่ยว เอาอะไร อ๋อ เราจะตก ฟอร์ม เหมือนเดิมเพราะว่า เย็น เอาอะไรอีกเนี่ยอ๋อ ปิด ไม่ต้องไปแล้ว ออกตรงนี้ ปิดเน็ตไปชนะแน่นอน เฮ จะถึงชนะ คือเนี่ย เอ้ยปิดเน็ต ขึ้น ตรงนี้ได้ ได้เลย โอเคเลย มันตุด อีตาตุดนั่นไงอี อ้าวตาตุด ไปใหม่ ออตาตรงนี้ ไอ้ห้าถอยสีชมพู เอ้า เอา เปิดดีเลย เปิดเน็ตได้
จัดตารางเรียนยัง
ตามแล้ว
ชุดนักเรียนอ่ะ เอาลงมายัง
เรียบร้อย เย้ ได้ เลย โดมทอนเลย โดดไลค์โดดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย